เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 กองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์ทำการสอบคัดเลือก 10 ตรีกองประจำการ และทหารกองหนุน บรรจุเข้ารับราชการเป็นนายทหารประทวน ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยคณะกรรมการของกองพลทหารปืนใหญ่ และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ร่วมเป็นสักขีพยาน ในการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ตามเกณฑ์ที่ทางกองทัพบกกำหนด คือการวิ่ง 2 กิโลเมตร ดันพื้น 2 นาที และลุกนั่ง 2 นาที โดยมีการบันทึกวิดีโอเป็นหลักฐานในการปฏิบัติ เพื่อป้องกันการทุจริต และเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการสอบ จากนั้นในภาคบ่าย ผู้สมัครได้เข้าทำการสอบภาควิชาการ ณ สโมสรกองพลทหารปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์และสำหรับในวันที่ 16 มีนาคม 2564 จะทำการสอบสัมภาษณ์และการทดสอบภาคปฏิบัติของแต่ละตำแหน่งต่อไป
นะก็จะมีกรรมการขานเวลาบอกให้ เสร็จแล้วก็จะมีกรรมการชุดหนึ่งเนี่ยนะคอยจับเวลาเป็นรายบุคคลอยู่แล้วนะตามหมายเลข
10 811 812 813 814 815 816
3 4 5 6 7 การสอบต่างๆใครมีปัญหาสงสัยให้ยกมือเท่านั้นนะครับไม่ได้เดินออกมานะครับให้ยกมือมีเจ้าหน้าที่เข้าไป คุยกับเราว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรยังไงนะครับ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่